วันนี้นะครับในตลาด free agent นะครับเราจะมาต่อกันในตำแหน่ง Power Forward ตำแหน่งนี้มีคนน่าสนใจหลายต่อหลายคน ใต้แป้น Story เริ่มกันที่คนแรกนะครับ นั่นคือนิโคลัสบาตุมนะครับ forward คนเก่งจากลอสแอนเจลิสคลิปเปอร์ต้องบอกว่าบาทุมเนี่ยสถิติของเขาเนี่ยไม่ได้โดดเด่นอะไรมากนัก สามจุดเก้า คะแนน สองจุดแปด rebound หนึ่งจุดสอง assist แต่ถ้าดูในเกมเนี่ยเขาจะมีบทบาทในเกมสูงมาก ไม่ว่าจะการเล่นเกมรับการประกบคนเก่งฝั่งตรงข้าม เวลาต้องการคนยิง สาม แต้มตีโซนตัวเชื่อมเกม บาทุมทำได้ดีทั้งหมด เชื่อเหลือเกินว่าคลิปเปอร์เนี่ยน่าจะเก็บเขาไว้ แต่ว่าถ้าเก็บเขาไม่ได้หรือว่าไม่ได้อยากเก็บเขาไว้แล้วเนี่ยไมอามี่ฮีทนักเก็ตพร้อมช้อนไปร่วมทีมนะครับ ผู้เล่นคนต่อมาเนี่ยนั่นคือกีซานโตส กีซานโตสยังเป็นเด็กหนุ่มที่ยังมีประสบการณ์น้อยใน เอ็น บี เอ แต่รูปร่างทักษะดูปั้นได้ที่ Golden State Warriors เขากำลังเข้าสู่ตลาด free agent เชื่อเหลือเกินว่า Golden State Warriors เนี่ยน่าจะอยากเก็บกีซานโตสไว้ เพราะปีนี้กำลังเล่นเข้าฝัก เขามี สี่จุดห้า คะแนน สามจุดสอง rebound หนึ่งจุดสี่ assist น่าจะต้องเก็บไว้ก่อน แต่ถ้าพลาดในการเก็บเนี่ยพิสตันออร์แลนโดเมจิกจ้องจะสอยอยู่นะครับ ผู้เล่นคนต่อมาเนี่ยนั่นคือเจรินวิลเลียมของโอกลาโฮมาซิตี้ทันเดอร์ เจรินวิลเลียมเนี่ยมี ห้าจุดหนึ่ง คะแนน ห้าจุดสาม rebound สองจุดสาม assist เขาเป็นตัวสำรองที่เล่นด้วยมันสมอง การเล่นของเขามันฉลาดหลักแหลมอยู่ในตำแหน่งที่ถูกที่ถูกทาง และมีประโยชน์ต่อ โอ เค ซี นี่น่าจะเป็นหนึ่งในตัวสำรองที่น่าสนใจ เชื่อเหลือเกินว่า โอ เค ซี เนี่ยอยากจะเก็บเด็กคนนี้ไว้ เพราะความฉลาดเป็นกฎ แต่ถ้าพลาดมาเนี่ยสเปอร์กับแรปเตอร์จ้องจะช้อนอยู่นะครับ ผู้เล่นคนต่อมาเนี่ยนั่นคือเทราย เทรายเป็น forward ตัวสำรองของ Sacramento King เขาเป็นมือปืน สาม แต้มที่ไว้ใจได้ เป็นตัวสำรองที่มี หกจุดหนึ่ง คะแนน สี่จุดสี่ rebound หนึ่งจุดหนึ่ง assist ต้องบอกว่าเป็นหนึ่งใน forward ที่เป็นหมากเด็ด เอาลงมาถ่างโซนฝั่งตรงข้าม ดีดบอลว่างๆ เทรายจบสกอร์ได้ เป็นหนึ่งใน option ที่ Sacramento King เลือกใช้ เขามองว่าการยิงประมาณ สามสิบสี่ เกือบ สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ย ยังไงคิงก็ต้องเก็บเขาไว้แน่ เพราะเป็นหนึ่งในหมากเด็ด แต่ถ้าพลาด ดัลลัสมาวลิกกับฟินิกซ์ซันก็รอเสียบอยู่นะครับ ผู้เล่นคนต่อมาเนี่ยนั่นคือเจคลาลาเวีย เจคลาลาเวียเนี่ยเป็น forward ที่ทำแต้มได้เก่งมาก เขามี หกจุดแปด คะแนน สี่ rebound สองจุดห้า assist และเล่นได้ดีทั้งเกมรุกเกมรับ และอนาคตยังสามารถพัฒนาไปต่อได้ เด็กคนนี้อายุ ยี่สิบสาม เท่านั้น ยังเป็นเด็กมีของและไปได้อีกไกล ต้องมาดูกันว่าถ้าเมมฟิสเก็บเขาไม่ได้ โอ เค ซี กับสเปอร์ก็รอเสียบเจคลาลาเวียอยู่นะครับ คนต่อมานะครับนั่นคือวัตฟอร์ดนะครับ forward คนเก่งของทางบรุกลินเน็ตในปีนี้เนี่ยเด็กคนนี้นี่มีพลังงานสูงมากการขึ้นลงพลังระเบิดยอดเยี่ยม เขามี เก้า คะแนน สามจุดสาม rebound สองจุดสาม assist มิติเกมรุกเนี่ยอาจจะยังเติมได้อีก เขามองว่า forward คนนี้เนี่ยอายุ ยี่สิบสี่ เท่านั้น ยังมีอนาคตอีกไกล ถ้าเน็ตไม่เก็บไว้เนี่ยเบลเซอร์ ฮอร์เน็ต บัค นักเก็ต น่าจะอยากได้ผู้เล่นแบบนี้ไปเสริมทัพนะครับ ผู้เล่นคนต่อมาเนี่ยนั่นคือทอเรียนปินนะ forward จอมยิง หนึ่งในมือ สาม แต้มที่ไว้ใจได้ ตอนนี้เนี่ยเจ้าตัวเนี่ยฟอร์มกำลังแจ่มที่บัคเลย เขามี แปดจุดหนึ่ง คะแนน สามจุดเจ็ด rebound สอง assist สาม แต้มยิงอยู่ สี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์ ถ้าปิ้นลงตลาดเนี้ยแล้วบัคเก็บไว้ไม่ได้นะครับ เชื่อเหลือเกินว่าปริ้นเนี่ยจะเนื้อหอมในตลาดนี้ คนจะอยากได้เนี่ยไมอามี่ฮีท คิปเปอร์ ฟีนิกซ์ซัน เชื่อว่าใครก็อยากได้โทเรนปินไปเสริมทัพนะครับ ผู้เล่นคนต่อมานะครับ นั่นคือแลลี่แนนจูเนียร์ forward ตัวเก๋า เขามีผลงานอยู่ที่ แปดจุดห้า คะแนน สี่จุดสาม rebound หนึ่งจุดหก assist และมี ศูนย์จุดแปด steal ศูนย์จุดห้า บล็อก แนนเนี่ยเขายังมองว่าเอามาเป็นอะไรเป็นม้านั่งสำรองเป็นตัวเก๋าเข้าใจเกมรับ มาช่วยขัดตาทัพทีม ยังเป็น forward ตัวเลือกที่ดี ทีมที่อยู่ในระดับ เพย์ออฟเนี่ยเอาแลลี่แนนจูเนียร์ไปเสริมสักคน น่าจะเป็นตัวเลือกที่น่าสนใจ ในตอนนี้เนี่ยทีมที่เหมาะสมกับเขานะ อาจจะเป็นวอริเออร์ก็ได้ในอนาคต เดี๋ยวมาดูกันว่าตลาดนี้เขาจะลงไปลุยไหม ผู้เล่นคนต่อมานะครับ นั่นคือจาเรนวิลสัน จาเรนวิลสันเนี่ยเป็นหนึ่งใน forward ที่น่าสนใจของบรุกลินเน็ตนะ เขาเป็นปีกที่ดี เป็นปีกที่เกมรุกเกมรับยังดูมีอนาคตยังเอาไปปั้นต่อได้ ในปีนี้เนี่ยเขามี เก้าจุดสอง คะแนน สามจุดสาม rebound หนึ่งจุดแปด assist และ ศูนย์จุดห้า steal เขามองว่าตอนนี้ทั้ง โอ เค ซี Utah Jazz น่าจะสนใจผู้เล่นสไตล์วิลสันนะครับ ในอันดับที่ แปด เนี่ยนั่นคือโบโบ โบโบ ในปีนี้เนี่ยเป็น free agent ได้ลงตลาดได้ ในปีนี้บางช่วงเวลาเราเห็นแล้วว่าโบโบเนี่ยเป็นคนมีของนะ เพียงแต่ว่าโอกาสในลงเล่นเนี่ยมันยังไม่มากนัก ถ้าเขาไปอยู่ในทีมตลาดเล็กได้ลงเล่นบ่อยๆ อันนี้ก็เป็นคำถามของสื่อว่าถ้าเขาอยู่ในทีมที่ได้โอกาสจริงๆเนี่ยเจ้าตัวจะเฉิดฉายได้หรือไม่ ยังเป็นอะไรที่น่าสนใจ แต่ปัจจุบันเนี่ยโบโบมี เจ็ดจุดสาม คะแนน สามจุดสาม rebound คราวนี้แหละมาดูกันว่า free agent ตลาดนี้ที่ไหนจะเหมาะกับโบโบ เขาเดาว่าอาจจะเป็นวิสาดกับสเปอร์ หรือฮีทดัลลัสก็เป็นตัวเลือกที่น่าสนใจ ผู้เล่นคนต่อมานะครับ นั่นคือยาบูเซเร่ ยาบูเซเร่เนี่ยเราเห็นแล้วว่าผลงานกับฝรั่งเศสเนี่ยมันแจ่มแจ๋วขนาดไหน และฤดูกาลนี้ผู้เล่นซิกเซอร์มีอาการบาดเจ็บ เจ้าตัวก็มี สิบจุดห้า คะแนน ห้าจุดหก rebound สอง assist มิติการเล่นเกมรุกเกมรับยอดเยี่ยมมากๆ ถือว่าการกลับมา NBA รอบนี้ของยาบูเซเล่เนี่ยเหมือนกลับมาจดทะเบียนแจ้งเกิดอีกครั้ง เขาเป็นตัวเลือกที่น่าสนใจจะลงเป็นมานั่งสำรองมาจุดประกายให้ทีม ก็เป็นตัวเลือกที่ดูดี เขามองว่า มันถ้าเดาเนี่ยซิกเซอร์เนี่ยน่าจะต้องอยากเก็บไว้แล้วแหละเพราะเป็นของดี แต่ถ้าลงตลาดเชื่อเหลือเกินว่าแย่งกันให้วุ่นนะครับ ผู้เล่นคนต่อมานะครับนั่นคือคิดบูชเชอร์คิดบูชเชอร์เนี่ยเป็นหนึ่งในผู้เล่นที่รูปร่างสวยบล็อกดีเล่นเกมรับได้ ยิงสามแต้มได้ แต่ว่าเจ้าตัวเนี่ยเริ่มจะอายุมากแล้ว เขาอายุ สามสิบสอง แล้วถ้าแรปเตอร์เนี่ยมองจะเป็นทีมแบบดูแล้วเนี่ยแรปเตอร์เนี่ยน่าจะทำทีมเด็กละทำทีมสดทำทีมเด็ก ถ้าไม่เก็บบูชเชอร์ไว้ เขาเนี่ยในปีนี้มี สิบ คะแนน สี่จุดห้า rebound ศูนย์จุดเจ็ด assist มองว่ายังไงเนี่ยบูชเชอร์เนี่ยลงตลาดเนี่ยแย่งกันให้วุ่นแน่ เดี๋ยวมาดูกันว่าว่าแรปเตอร์จะเก็บไว้ไหม ถ้าไม่เก็บลงตลาดเนื้อหอมแน่นอนนะครับ ผู้เล่นคนต่อมาเนี่ยนั่นคือดอเรียนฟินนี่สมิธ dfs ของลอสแอนเจลิส lakers ปีนี้มี แปดจุดสอง คะแนน สี่ rebound หนึ่งจุดสาม assist และ ศูนย์จุดเก้า steal ต้องบอกว่าดอเรียนฟินนี่สมิธเนี่ยมี option ถ้าต่อ option สิบห้า ล้านก็อยู่ lakers ต่ออีกปี แต่ว่าเมื่อวานเนี่ยผมไปอ่านบทสัมภาษณ์มานะ เขาบอกแล้วว่าอนาคตเนี่ยไม่มีการลดเงิน จะไม่มีการลดเงินเพื่ออยู่ lakers ชีวิตเขาต้องหาเงินเท่านั้น ซึ่ง ตรงเนี้ยน่าสนใจมากๆ ในใจตอนเนี้ยรักและไม่อยากเสียเขาไป เลเกอร์ก็น่าจะคิดแบบเดียวกัน เพราะดอเรียนฟินนี่สมิธเนี่ยเกมรับก็ดี สาม แต้มก็ได้ ตอบโจทย์ไปหมด คราวนี้มาดูกันว่าเขาจะต่อสัญญากับเลเกอร์ไหม หรือจะลงตลาดก็เป็นอะไรที่น่าสนใจนะครับ ผู้เล่นคนต่อมานะครับ นั่นคือ santialdama forward คนเก่งของ memphisgrizzles อัลดามาเนี่ยเราจะเห็นแล้วว่าเจ้าตัวเนี่ยเพิ่มมิติเกมรุกเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ การยิง สาม แต้มถามพื้นที่ไว้ใจได้ เป็น forward ตัวใหญ่เกมรับก็ดีเกมเชื่อมเกมผมก็ชอบนะอัลดามาเนี่ยเป็นหนึ่งใน forward ที่ผมชอบมากๆเลย เป็น forward ชาวสเปนที่ฉลาดเป็นกฎ เขามี สิบสองจุดห้า คะแนน หกจุดเจ็ด rebound สองจุดแปด assist เป็น forward สูง หกฟุตสิบเอ็ด และก็การยิงเนี่ยไว้ใจได้ เชื่อว่า Memphis Grizzlies เนี่ยอยากจะเก็บเขาไว้ ถ้าพลาดเก็บไม่ได้เนี่ยเพเซอร์กับสเปอร์น่าจะจ้องงาบไปนะครับ ผู้เล่นคนต่อมาเนี่ยนั่นคือ johncollins johncollins ในปีนี้มี สิบเก้า คะแนน แปดจุดสอง rebound สอง assist หนึ่ง steal หนึ่งบล็อก เขายังเป็น forward ที่มีมาตรฐานสูง ไม่ว่าจะอยู่ฮอกอยู่แจ๊สเล่นดีอย่างสม่ำเสมอ แต่ว่าค่าตัวของเจ้าตัวเนี่ยเริ่มจะแรงขึ้นเรื่อยๆ ตรงนี้ต้องมาดูว่ามีทีมไหนกล้าทุ่มดึง johncollins ไปเสริมทัพไหม ถ้าเจ้าตัวลงตลาดยังเป็นคำถามก้อนโตนะครับ ผู้เล่นคนต่อมานะครับ นั่นคือบ๊อบบี้พอร์ทิส forward ตัวสำรองของมิลวอกกี้บัคที่พร้อมลงมาจุดประกายตลอด แม้ว่าเจ้าตัวเนี่ยจะแหมใช้ยาผิดเนอะเลยโดนแบนไปโดนแบนยาวด้วย แต่เชื่อเหลือเกินว่าในตลาดเนี้ยมีโอกาสสูงมากที่เจ้าตัวเนี่ยจะลงตลาด free agent การเป็นตัวสำรองเจ้าตัวเนี่ยมี สิบสามจุดเจ็ด คะแนน แปดจุดสาม rebound สองจุดสอง assist ลงมาทีไรก็จุดประกายให้ทีมได้ตลอด บ๊อบบี้พอร์ทิสเป็น forward ที่น่าสนใจมากในตลาดนี้ เดี๋ยวมาดูกันว่าถ้าเจ้าตัวเนี่ยไม่ต่อกับที่มิลวอกกี้บัคและลงตลาดจริง เชื่อเหลือเกินว่าน่าจะแย่งกันให้ควักนะครับ ส่วนคนสุดท้ายเนี่ยนั่นคือ juliusrandle ที่กำลังจะหมดสัญญากับ Timberwolves เขาเนี่ยมีผลงานอยู่ที่ สิบแปดจุดแปด คะแนน เจ็ดจุดหนึ่ง rebound และ สี่จุดเจ็ด assist ก็แหมถ้าพูดตามตรงเนี่ยมันก็ดูกลืนไม่เข้าคายไม่ออกดูจะเหมือนจะไม่ค่อยเข้ากับวูฟเท่าไหร่นะ ถ้ามันไปกันต่อไม่ได้แล้วเจ้าตัวเลือกจะเป็น free agent แลนเดิลก็ยังเป็นตัวเลือกที่น่าสนใจ forward อีซ้ายข้ามทะลุทะลวงยิงนอกได้ แม้จะอมบอลไปหน่อย แต่ก็ต้องดูแหละ ลูกประสบการณ์กับการเป็น star แหมยังน่าสนใจอยู่ คราวนี้ต้องมาดูกันว่าถ้าเป็น free agent จริงๆ ทีมไหนจะดึงแลนเดิลไปร่วมทัพนะครับ เอาล่ะ นี่คือข้อมูล Power Forward ทั้งหมด คิดเห็นอย่างไร คอมเมนต์บอกกันนะครับ
ใต้แป้น สตอรี่